ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นเรือน้ำใจปีบทองในรุ่นที่2นะครับ ซึ่งเราได้ผลิตต่อจากรุ่นที่1เนื่องจากว่ารุ่นที่1นั้นเนี่ย จริงอยู่ก็ทำงานได้มีประสิทธิผลดีนะครับแต่มีจุดอ่อนอยู่ บางประการเช่นราคาค่อนข้างจะแพงนะครับเนื่องจากว่าทำด้วย ผ้าใบคลุมรถ10 ล้ออย่างดีนะครับราคาจะแพงสักหน่อยแล้วก็ การทนต่อการทิ่มทะลุนั้นก็ ถึงแม้จะดีมากก็ยังไม่ถึงกับดีที่สุดนะครับสามารถจะฉีกขาดได้ ถ้าหากใช้งานอย่างไม่ระมัดระวังหรือเกิดอุบัติเหตุวิ่งไปชนอะไรก็ตาม ดังนั้นทางสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับโดยผมเนี่ยก็ได้ คิดค้นเรือในรุ่นที่2ซึ่งทำด้วยสังกะสีนะครับแผ่นสังกะสีที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดในร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไป ก็สามารถที่จะผลิตได้โดยง่ายราคาถูกด้วยนะครับถูกกว่าใช้ผ้าใบเยอะ แล้วก็ทนต่อการทิ่มทะลุนะครับเนื่องจากเป็นโลหะ อย่างเรือลำนี้นะครับ ขนาดจะเล็กกว่าลำแรกรุ่นหนึ่งสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ รับน้ำหนักได้ประมาณ250กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าราคาต่อลำเนี่ยก็ประมาณ500 บาทเท่านั้นเองนะครับค่าวัสดุเนี่ย ก็คือมีสังกะสีด้านนอกและด้านในก็มีโครงเหล็กนะครับมีโครงเหล็กอยู่ด้านใน การตีขึ้นรูปการผลิตก็ง่ายนะครับ โดยสามารถเราทำเนี่ยเป็นแบบนะเป็นแบบเรียกว่าโมก็ได้นะครับเป็นแบบของเหล็กทำด้วยเหล็กฉาก สามารถจะเอาแผ่นสังกะสีมาวางทาบแล้วก็ค้อนตีเคาะขึ้นรูปได้เลยนะครับเป็นตัวเรือมีหัวเรือแหลมได้เลยอย่างรวดเร็วทั้งนี้โดยไม่มีรอยต่อไม่มีตะเข็บนะครับก็ สามารถจะที่กันน้ำได้ 100% นะครับแล้วก็ทนทาน นะครับก็เป็นรุ่นที่2อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอู่พิทยานยนต์ด้วยนะครับในตัวเมืองนครราชสีมาที่ช่วยเราขึ้นรูปตัวนี้เนื่องจากว่าในช่วงนี้นักศึกษาของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะรับภาระงานมากค่อนข้างจะกรอบ แล้วก็ยังต้องเตรียมการสอบด้วยนะครับอู่พิทยานยนต์ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือส่วนหนึ่งนะครับในงานสร้างโครงตัวนี้นะครับ เรือลำนี้เนี่ยเราได้สร้างให้ยาวประมาณ1 เมตร 80 เซนติเมตรซึ่งสามารถที่จะลำเลียงผู้ป่วยในสภาพนอนเนี่ยเข้าสู่โรงพยาบาลได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นนวัตกรรมของเรานะครับก็คือว่าเราเอาเครื่องตัดหญ้าสะพายบ่านะจะเห็นในรูปเนี่ย เอามาดัดแปลงตรงส่วนนี้เราถอดหัวตัดหญ้าออกนะครับแล้วก็ติด ใบพัดเรือขนาดเล็ก5 นิ้วแทนมีหางเสือพร้อม นะครับการติดตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นงานที่ละเอียดอ่อนทำยากสักหน่อยนะครับชาวบ้านทำเองอาจจะลำบาก ก็ ต้องเพราะมันมีเดือยหมูมีอะไรนะครับ ก็ทดลองใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวทางนักศึกษาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี Suranaree ก็ จะสาธิตเอาลงน้ำสาธิตให้ดูนะครับว่ามันสามารถลอยน้ำแล้วก็เคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วพอสมควรนะครับโดยใช้ เรือหางยาวที่ทำจากเครื่องตัดหญ้าครับ นี่นะครับผมขอแนะนำ <laughs> คุณพี่พิทยานะครับเจ้าของอู่พิทยานยนต์ที่มีส่วนในการช่วยเราสร้างโมสร้าง แรงงานของอู่
แล้วนี่มันจะ
ก็ช่วยด้วยนะครับ
พาเพลาถอย
ตอนนี้ พี่วิทยาก็ยังได้เนี่ย เมื่อกี้ท่านยังพูดล้อว่าทำกันบ้านที่ผมมอบให้ไว้ <laughs> ท่านก็ได้คิดค้นวิธีแบบใหม่ที่ง่ายกว่าเดิมนะครับในการที่จะติด ใบพัดเรือเข้ากับ ตัวแกนเพลาของรถตัดหญ้านะครับ ก็เป็นวิธีการที่สะดวก และถูกกว่าเดิมนะครับเราอาจจะเอาไปนำไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับ
พอมันดึงถอยฮะดึงเพลาถอยปุ๊บมันก็ติด
มีระบบดันไม่ให้หลุดด้วยเพราะนี้ตัวเดียวอาจจะไม่อยู่
หลุดฮะเพลามาหลุดออกมาเลย
แล้ว ตัวนี้มาดันไปด้วยนะครับเวลาเรือเนี่ยไอ้ใบพัดที่ดันเรือข้างหน้าไอ้เรือก็จะดันใบพัดมาข้างหลัง ตอนนี้เราล็อกตัวนี้ไว้กันมันสลิปหมุนเท่านั้นใช่ไหมแต่ว่ามันอาจจะกันแรง thrust ไม่ได้
ครับ แต่ว่ามันจะ เพลา มันจะถอยออกมา
กันแรง thrust ไม่ได้ก็เลยเอาตัวนี้มาดันไว้ด้วย
เรือน้ำใจปีบทอง